สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการใช้งานพุกตอกตัวใหม่นะครับที่ผมได้เพิ่งใช้งานมาแล้วรู้สึกว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกกว่าพุกเหล็กทั่วไปอย่างมากเลยนะครับก็เลยจะมาแนะนำแล้วก็ทำการเปรียบเทียบนะครับระหว่างตัวพุกตอกและพุกเหล็กทั่วไปด้วยนะเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านใดที่ใช้งานพุกเป็นประจำนะครับเพื่อที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้งานในหน้างานได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับ
เชื่อว่าช่างหรือว่าสาย ดี ไอ วาย หลายๆคนเนี่ยนะครับคงเป็นเหมือนผมนะครับเคยใช้งานตัวพุกนะครับ เหล็กลักษณะแบบนี้กันมาอยู่แล้วนะครับแล้วปัญหาที่อาจจะเคยเจอเหมือนกันนั่นก็คือเวลาเจาะนะครับรูไปแล้วเนี่ยสี่รูนะครับใส่ตัวพุกเข้าไปนะครับบางทีเนี่ยบางอันมันไม่ตรงนะครับทำให้ใส่ตัวเพจแบบนี้ยากนะครับเพราะว่ารูเนี่ยมันมีขนาดแบบพอดีเลย นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนการทำงานนะครับตัวนี้เนี่ย จะมีขั้นตอนที่เยอะซับซ้อนกว่านะครับก็มีการวางเพจนะครับ mark ตำแหน่งยกเพจออกนะครับเจาะรูใส่พุกขันพุกแล้วค่อยใส่เพจนะครับใส่น็อตเข้าไปอีกทีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมไปได้ใช้งานนะพุกมาตัวหนึ่งตัวนี้นะครับเป็นพุกตอกนะครับก็หลักการทำงานเนี่ย จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันทำให้เราทำงานได้ง่ายกว่าขั้นตอนน้อยกว่านะครับในเรื่องของราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับ ต่างกันประมาณบาทสองบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้งานเนี่ยที่ง่ายมากๆนะครับความแข็งแรงก็ไม่ต่างกันเลยนะครับแต่เราลองมาดูว่าสองตัวเนี้ยมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเผื่อท่านใดเนี่ย อาจจะนำไปใช้งานได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขอรีวิวตัวพุกตอกตัวนี้นะครับที่ผมจะใช้รีวิวเปรียบเทียบกับตัวพุกเหล็กนะครับโดยพุกตอกตัวนี้จะเป็นของแบรนด์MINORIนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นมาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็เป็นเครือเดียวของsankoที่ผมเคยรีวิวตัวพุกเชื่อมกับพุก ตะปูไปนะครับผม นี่ครับเขาก็จะบอกมาหมดนะว่าเราควรใช้ดอกในการเจาะเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับความยาวเกลียวนะครับขนาดของตัวพุก ตัวเกลียวขนาดเท่าไหร่นะครับอย่างเนี้ยเป็นขนาด เอ็ม สิบ นะครับ ลักษณะของเขาก็คือจะมีเกลียวด้านบนนะครับตัวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของตัวพุกนะครับที่จะฝังอยู่ใน ตัวเนื้อปูนนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว เหมือนลิ่มนะครับหรือว่าตัวที่เราตอกลงไปแล้วแล้วทำให้ตัวพุกเนี่ยเขาบานออกนะครับอยู่ที่บริเวณด้านล่างนี่นะครับตรงนี้นะครับโดยวัสดุนะครับจะเห็นว่าเขามีการชุบซิงค์มานะครับทั้งตัวเลยนะครับซึ่งก็จะทำให้ สามารถป้องกันสนิมหรือว่าทนสนิมเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับเรามาเปรียบเทียบตัวพุกตอกนะครับของมิโนริกับตัวพุกเหล็กทั่วไปนะครับจะเห็นว่า ขนาดของเกลียวนะครับเรามาดูขนาดของเกลียวนะอย่างตัวนี้เป็นพุกตอก เอ็ม สิบ ใช่ไหมครับขนาดเกลียวเนี่ยก็จะเป็น เอ็ม สิบ แล้วก็จะเทียบเท่ากับตัวพุกเหล็กขนาด สามทับแปด นะครับหรือว่าประมาณ เอ็ม สิบ นี่แหละนะจะเห็นว่าตัวขนาดเกลียวของเขาเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันเลยนะครับแต่จะแตกต่างกันที่ ขนาดตัวของเขานะครับถ้าเป็นพุกตอกจะเห็นว่าขนาดตัวของเขาเนี่ยจะเล็กกว่าส่วนถ้าเป็นพุกเหล็กนะครับขนาดตัวจะใหญ่กว่าซึ่ง ความแตกต่างของขนาดตัวเนี่ยมันส่งผลต่ออะไรนะครับก็ส่งผลต่อตัวดอกสว่านที่เราจะใช้ในการเจาะ เพื่อที่จะฝังพุกนั่นเองนะครับอย่างถ้าเป็นของตัวนี้ของมิโนริเขาบอกว่าใช้ดอกสิบมิลได้เลยนะครับดังนั้นดอกที่เราใช้เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กกว่านะครับดอกที่เป็นเจาะพุกเหล็กนะครับอย่างพุกเหล็กเนี่ยถ้าเป็นลักษณะ สามทับแปด เนี่ยเราต้องใช้ดอกประมาณสักสิบสองมิลนะครับหรือ เอ็ม สิบสอง เนี่ยครับแบบนี้เจาะ เข้าไปนะอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างอันแรกเลยนะครับแล้วความแตกต่างของดอกที่มันต่างกันเนี่ยมันส่งผลอะไรนะครับเราลองมาดูนะครับ ถ้าเรามีเพจอยู่อันนึงนะครับเราต้องการที่จะเจาะเพื่อฝังพุกเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เจาะนะผ่านรูลงไปได้นะถ้าเป็นพุกเหล็กนะเห็นไหมดอกเนี่ยมันไม่สามารถเจาะ ผ่านรูลงไปได้ใช่ไหมครับเพราะว่าตัวพุกของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับมันไม่สามารถสวมผ่านตรงนี้ได้แต่รูเนี่ยมันจะสามารถ ร้อยเฉพาะเกลียวนะครับตัวผู้เนี่ยขึ้นมาได้เท่านั้นเห็นไหมครับเขาจะทำรูมาแบบพอดีเลยแต่ผิดกันนะครับถ้าเป็นตัว พุกตอกตัวนี้เราสามารถที่จะสวมนะครับตัวพุกเนี่ยผ่านรูตัวเนี้ยลงไปได้เลยแบบนี้นะครับ มันจะเลยจะทำให้เราทำงานได้สะดวกกว่าเพราะว่าเราสามารถที่จะเจาะนะครับรูเนี่ย นะครับลงไปผ่านรู รูของเพจได้แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ เนี่ยแต่ตัวนี้จะไม่ได้นะครับดังนั้นการใช้งานเนี่ยขั้นตอนต่างๆก็จะลดลงด้วยนะลดลงอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการติดตั้งกัน
ในการทดสอบการใช้งานนะครับผมอยากให้ดูวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการทำงานของพุกแต่ละตัวนะว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับตัวอย่างของพุกเหล็กเนี่ยจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่านะครับก็คือเราต้องเอาเพจไปวางณตำแหน่งหรือว่าเอาเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์ที่เราต้องการติดตั้งครับไปวางณตำแหน่งที่เราต้องการก่อนจากนั้นเนี่ยเอาอุปกรณ์หรือว่าเพจตัวนั้นออกไปนะครับเมื่อเรา mark เสร็จเราก็ทำการเจาะรูซึ่งขั้นตอนการเจาะรูเนี่ยถือว่าสำคัญเลยครับถ้ามันมีการขยับหรือว่าเคลื่อนที่นิดนึงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้รูเจาะเนี่ยไม่ตรงหรือว่าเจาะไปแล้วเอียงเนี่ยครับก็มีผลเหมือนกันนะครับจะทำให้เวลาใส่ตัวเพจเนี่ยก็จะทำได้ยากหลังจากเจาะรูเสร็จนะครับเราก็ต้องเอาตัวพุกเนี่ยสวมลงไปแล้วก็ตอกลงไปนะครับจากนั้นนะครับเราก็ต้องมีการหมุนตัว น็อตนะครับเนี่ยเพื่อดึงให้ตัว พุกเนี่ยมันบานออกทางด้านล่างนะครับเนี่ยเราก็ต้องหมุนทุกตัวเลยนะครับจะเห็นว่าขั้นตอนนี้ก็ใช้ระยะเวลาอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเราสังเกตดูตอนที่เราหมุนน็อตตัวนี้มันจะทำให้เกลียวนะครับ ของตัวพุกเนี่ยมันสูงขึ้นมาจากตัวพื้นด้วยนะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหากวนใจของเจ้าของบ้านหรือว่าคนที่ทำงานช่างงาน ดี ไอ วาย ด้วยนะบางทีเราต้องมีการตัดหัวน็อตที่มันสูงตรงนี้ขึ้นมาเลยนะในบางครั้งหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ นี่ครับพอเราขันเสร็จแล้วนี่ก็คือยังไม่จบนะครับเราก็ต้องมีการถอดนะครับตัว น็อตตัวนี้นะครับรวมถึงพวกแหวนต่างๆเนี่ย ของพุกเนี่ยออกมาให้หมดนะครับเพื่อที่จะเอาตัวเพจเนี่ยสวมลงไปนะครับซึ่งจะเห็นว่าขั้นตอนเนี่ยมันก็จะเยอะนิดนึงนะสำหรับการใช้งานพุกเหล็กทั่วไปนะครับที่เราเคยใช้งานกัน นะครับนี่ครับเราต้องถอดตัวพุก ต่างๆเนี่ยออกเห็นไหมครับพอใส่ออกแล้วนะครับทีเนี้ยเวลาวางเนี่ยอันเนี้ยคือต้องแบบต้องบอกว่า วัดดวงเลยก็ได้นะบางครั้งเนี่ยก็ใส่ได้เลยแต่บางครั้งเนี่ยผมต้องบอกเลยส่วนใหญ่อะผมถ้าเกิดเจอรูเล็กๆหรือว่ามัน รูที่มันฟิกมากๆแบบนี้นะครับจะแทบใส่ไม่ได้นะต้องมาคอยเคาะนะครับเคาะให้ตำแหน่งของตัว พุกเนี่ยมันได้ตำแหน่งนะแล้วบางทีเคาะไปเนี่ยทำให้ตัวปลายเกลียวต่างๆเนี่ยถ้าเคาะไปโดนปลายเกลียวเนี่ยก็จะทำให้ใส่ตัวน็อตเนี่ยได้ยากอีกนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่ผมเจอบ่อยเพราะว่าบางทีฝังเพจเนี่ยก็จะใช้วิธีการลักษณะแบบนี้นะครับ บางทีต้องแก้ก็คือไปเจาะรูให้ใหญ่ขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนั้นก็เป็นเหมือนทางแก้แก้ปลายเหตุด้วยนะ ไม่ถูกต้องนะครับนี่ครับกว่าจะใส่ได้เห็นไหมครับต้องมีการเคาะ ตัว พุกเนี่ยนะปลายของตัวน็อตของพุกหลายรอบเลยนะครับ ถึงจะใส่ตัวน็อตเข้าไปได้นะ พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ต้องทำการขันนะครับ ตัวน็อตที่ใส่เข้าไปเนี่ยให้แน่นอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับคร่าวๆนะครับของการ ใช้งานพุกเหล็กทั่วไปที่เราเคยใช้งานกันเห็นไหมครับ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันก็จะยุ่งยากซับซ้อน แล้วนึกภาพถ้าเป็นเครื่องจักรหนักๆ หรือว่าอุปกรณ์ที่มีความหนักเนี่ยเราต้องยกเคลื่อนย้ายเข้าออกบ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยทำงานได้ยากมากๆเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวพุกตัวพุกตอกกันบ้างนะครับของมิโนริตัวนี้นะ ก่อนอื่นผมขอแนะนำวิธีการนะครับวัดระยะความลึกการเจาะก่อน เพราะว่าตัวนี้จะสำคัญมาก เพราะว่าการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะใช้ตัว ปลั๊กที่อยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อดันกับ ก้นรูนะครับ เพื่อจะทำให้พุกเนี่ยมันขยายออกใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับความลึกของรูเจาะเนี่ยจึงจะสำคัญมากๆนะครับ เพื่อให้ตัวปลั๊กที่อยู่ด้านใต้เนี่ยมันทำงานนะครับ เริ่มต้นเลยให้เรานะครับปรับระยะของตัวน็อตเนี่ยให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็วัดระยะจากตัว ตัวของพุกนะครับ ที่ตัวพุกนะครับไม่ใช่ที่ตัวปลั๊กนะครับ จนถึงด้านใต้ของตัวแหวนลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วตรงปลายดอกสว่านเนี่ยให้เอาตรงดอกที่มันเป็นดอกเต็มนะครับ ไม่ใช่ตรงปลายดอกเลยนะครับ วัดขึ้นมาได้ระยะแบบนี้ จากนั้นก็ให้ใช้เป็นเทปกาวย่นนะครับ เนี่ยพันเข้าไปณตำแหน่งที่เรา มาร์กได้นะครับ แล้วก็ให้เทปกาวย่นอีกอันนึงนะฉีกมาเป็นแผ่นแล้วก็มาพันไว้แค่หนึ่งตลบนะครับหนึ่ง หนึ่งทบแบบนี้นะครับ เพื่อตัวนี้จะเป็นตัวบอกตำแหน่งที่ว่าเราเจาะแล้วนะครับ เจาะได้ระยะแล้วนะครับมันได้อย่างไรลองดูตามคลิปนี้นะครับ เมื่อเราเจาะไปเนี่ยมันจะมีเศษปูนขึ้นมา ไอ้ตัวที่เราแปะเทปไปเนี่ยมันจะเป็นตัวปัดครับ เมื่อปัดจนเศษปูนหมดเนี่ยมันจะบอกว่าระยะเราเนี่ยเจาะถึงแล้วครับ เราก็สามารถใส่พุกแล้วก็ตอกลงไปได้เลย แล้วตัวพุกเนี่ยมันก็จะแน่นเลยนะครับ แล้วก็เกลียวที่โผล่เนี่ยมันก็จะโผล่ไม่เยอะนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ดังนั้นการใช้งานก็จะเห็นว่าเราแค่เอาตัวเพจไปวางณตำแหน่งที่เราต้องการเลยครับ ไม่ต้องยกเพจออกนะครับ เราแค่เจาะรูนะครับตามระยะความลึกที่เราได้หาไว้ แล้วก็ใส่พุกเนี่ยลงไปตัวแรกได้เลยนะครับ ผมแนะนำให้เจาะตัวแรกก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นการยึดตำแหน่งนะครับ เมื่อตำแหน่งแน่นแล้วเราสามารถเจาะตัวที่สองที่สามที่สี่ได้เลย หรือว่าจะไล่เจาะทีละตัวก็ได้นะครับ ตามระยะความลึก จะเห็นว่าขั้นตอนเนี่ยมันจะง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ทำงานได้รวดเร็วกว่า เราไม่จำเป็นต้องยกวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ย ออกไปมานะครับ นึกภาพว่าถ้าเป็นเครื่องจักรหนักๆนะครับ เราต้องมีการมายกมา mark แล้วก็ยกออกยกเข้าอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำงานลำบาก ซึ่งตัวนี้จะมาช่วยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งผมลองอ่าทดสอบดูเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะทำงานได้เร็วกว่าพุกเหล็กเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม เท่าตัวได้เลยนะ อย่างตัวพุกเหล็กเนี่ยน่าจะใช้เวลาสักประมาณ ห้า นาที อย่างตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่เกิน สอง นาทีก็สามารถติดตั้งได้เสร็จนะครับ
ในส่วนของเรื่องความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ดีนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าตัวเนี่ยเขาอาจจะมีขนาดเล็กกว่า แต่ความลึกในการลงไปนะครับ ยึดกับตัวผนังปูนเนี่ยทำได้ดีกว่าตัวพุกเหล็ก อย่างพุกเหล็กจะอยู่สักประมาณสี่เซนนะครับ แต่อย่างตัวนี้เราสามารถติดตั้งได้ตั้งแต่สี่เซนขึ้นไปจนถึงหกเซนเจ็ดเซนเลยขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ อย่างผมจะเห็นว่าถึงประมาณหกเซน ดังนั้นเนี่ยระยะการยึดจับนะครับของตัวพุกก็จะลึกกว่าทำให้ยึดจับได้แน่นเลยนะครับ ถัดมาสิ่งที่เราควรระมัดระวังนะครับ หรือว่าในการใช้งานเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการใช้งานกับวัสดุที่บอบบางนะครับ อย่างเช่นอิฐมวลเบาเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้งานเลยนะ ควรใช้กับเป็นลักษณะปูนคอนกรีตนะครับ เพราะว่าการทำงานของเขาเนี่ยอาศัยนะครับตัว ปลั๊กของเขาเพื่อตอกกับตัววัสดุนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นวัสดุที่มันไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวพุกเนี่ยไม่ทำงานหรือว่าทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เรื่องที่สองเรื่องของความลึกรูเจาะอันนี้ก็สำคัญมากอย่างที่ผมได้อธิบายไปเลยนะครับ ดังนั้นก่อนจะใช้งานเนี่ยเราต้องคำนวณระยะความลึกในการเจาะให้เหมาะสมกับหน้างานของเรานะครับ เพื่อให้ตัวพุกเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของเขานั่นเองนะครับ อีกอย่างนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าพุกตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดให้เราใช้เนี่ยแค่ขนาดเดียวก็คือขนาด เอ็ม สิบ ตามที่ผมได้รีวิวไปนะครับ เพราะว่า เป็นขนาดที่เราใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วนะ แล้วก็อนาคตเนี่ยเขาก็อาจจะมีขนาดอื่นๆเนี่ยตามเข้ามานะครับ ส่วนท่านใดเนี่ยต้องการที่จะใช้งานหรือว่าหาข้อมูลที่จะนำไปใช้งานสำหรับพุกตัวนี้ก็สามารถเข้าไปดูในคำอธิบายใต้คลิป หรือว่าในคอมเมนต์ที่ผมจะแนบไว้ให้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นข้อมูลสำหรับท่านใดที่ใช้งานพุกเป็นประจำนะครับนำไปใช้งานนำไปปรับปรุงใช้งานให้ดียิ่งขึ้นในหน้างานของเรานะครับ สวัสดีครับ